ายค่ะ ดอกคาเมล่าค่ะ ดอกนี้ชื่อเดียวกับราชินีของอังกฤษเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ดอกคาเมล่า ตอนนี้ ดูนะคะ ความหนาวของ หนาวอยู่จ้า 6 องศาค่ะ ดอกไม้สู้ลมหนาว ขนาดว่าอากาศหนาวๆ เขาก็ยังบานสะพรั่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพี่ขา โฟดีจัง หนาวค่ะ นี่ต้นไม้ยังไม่มีใบนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจเด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะ เอาดอกไม้มาให้ชมนะคะ ดอกไม้ค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมีอีก มีอีกหลายชนิดนะคะ เพื่อนๆค่ะ อีสานฮ้อน อยู่อังกฤษหนาวค่ะ ให้ร้อนแต่กายเด้อค่ะ แต่ใจเราอย่าร้อนเด้อค่ะ นี่เพื่อนๆค่ะ อันนี้แม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าเขาคือดอกอะไร คล้ายๆกับ จะเป็นระฆังนะคะ แต่ว่าคว่ำหัวลง นี่สีชมพู สีชมพูอ่อนๆ มีด้วยกันอยู่2ต้นค่ะ สีม่วงอีกต้นหนึ่งนะคะ คือแม่สมศรีปลูกเองกับมือนะคะ เพื่อนๆค่ะ เขาก็จะมีหัวคล้ายๆกับหัวหอมแดง เราเอามาไว้ใต้ดินพอถึงหน้าเขาก็จะเกิดนะคะ นี้พาเพื่อนๆชม ดอกดัฟฟาเดลค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดอกดัฟฟาเดลนะคะ และก็ดอกทิวลิปกำลังจะบานนะคะ ทิวลิป นี่ที่เห็นไปตลอดฝั่งนี้หน้าบ้านก็คือแม่สมศรีปลูกเองนะคะ ดอกทิวลิป ก็กำลังรอบานค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะคะ แต่ว่าเขาเกิดมาแล้วก็คือปล่อยเขาเลยนะคะ รักษาเขา ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมดอกไม้ไปด้วยกันกับแม่สมศรีวันนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ มีหลากหลายชนิดมาก อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าดอกอะไรนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆค่ะ นี่สีแดง อันนี้สีขาว มีหลายชนิดมาก อุ้ย ทำไมเจอสองซากพี่น้อง อันนี้ทำไมมันมาตายอยู่ตรงนี้พี่น้องคะ เขาเอิ้นอีหยังล่ะคะ บ้านเฮาเอิ้นอีหยังล่ะเนี่ย ข้อยเอิ้นบ่ถูกพี่น้อง ทำไมเขามาตายอยู่ตรงนี้ แมลงหรือว่าไม่ใช่ผึ้งนะ จนมดขึ้นแล้วตัวใหญ่มากเลย เอ้า ตัวนี้เขายังไม่ตายเนี่ย เขายังดิ้นอยู่ แล้วทำไมเขามาสลบสลายอยู่ตรงนี้ล่ะ เนี่ย ตกใจมาก เจอหน้าบ้านเลย2ตัว เขาเอิ่นอีหยังเนาะบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องคะ ข้อยเอิ่นบ่ถูก คล้ายๆกับผึ้งแต่มันไม่ใช่ มันตัวใหญ่กว่าผึ้ง อยู่ตรงดอกไม้ค่อยเลย นี่ก็สีม่วง อันนี้ออกคล้ายๆสีน้ำเงินเนาะพี่น้องค่ะ อันนั้นก็สีออก บานเย็นบานเย็น นั่นก็สีออก ข่อยเอิ้นบ่ถูกพี่น้อง สีส้มๆ นี่สีส้ม พันธุ์เดียวกันนะคะ นี่ อันนี้งามมาก สีชมพูมีขาวๆ และก็อันนี้ก็เป็นสีม่วงๆ พี่น้องมีแต่ต้นดอกไม้นะคะ ดอกไม้หน้าบ้านค่อยเดี๋ยวต้องรออีกสักพักนะคะ เขากำลังจะบาน เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็คือหนาวมาก เขาก็ดอกไม้เขาก็พยายามที่จะเกิดนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาก็พยายามสู้ชีวิตมากดอกไม้ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจนะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ ให้ดูชัดๆ ให้ดูชัดๆไปเลยนะคะ พี่น้อง นี่เพื่อนๆ อันนี้คืองามจริงๆนะคะ คือสีม่วงสีขาวสลับกันแบบสวยงามมากเพื่อนๆ อันนี้ก็รอบานค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ยังไม่บานนะคะ รอบานนะคะ อันนี้พาเพื่อนๆชมดอกไม้สวยๆ หน้าบ้านของแม่สมศรีเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาเป็น